แบบ 3L ประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2024 ในพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 3 ผู้แบ่งปันคือท่านอาจารย์เชิดชูเกียรติที่จะนำเรา ในการแบ่งปัน พระวจนะคำของพระเจ้าในเช้านี้ขอมอบเวลาให้กับท่านอาจารย์เชิดชูเกียรติเลย ค่ะ
ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมก็ มีความดีใจทุกวัน นะครับตื่นเช้ามาก็พบพระเยซูและมีความดีใจมากที่ได้พบคนในครอบครัว โดยเฉพาะพบพี่น้องในทุกเช้านี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างเราให้มีความสัมพันธ์มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่สำคัญเวลาที่เราจะดูคนดูที่ การมีความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพระเจ้าการที่เขามีความสัมพันธ์ ระหว่างคนรอบข้างมิใช่ฟังสิ่งที่เขาสอนเดี๋ยวนี้มีคำสอนมากมาย ที่ผู้สอนมีความเชื่อมั่น มีความมั่นใจ ดังนั้นก่อนที่เราจะรับคำสอนเหล่านั้นเข้ามาสู่ชีวิต ต้องไปดูว่าเขามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ดำเนินกับพระเจ้า ในระยะเวลา นานเท่าใด นี่คือเป็นการปกป้องตัวเอง นะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับคำสอนในเช้าวันนี้นะครับชื่อว่าพระ ปัญญา และการพิพากษานะครับ เพราะมีเหตุที่เกิดขึ้นใน1โครินธ์บทที่6 1-3 เปาโลพูดถึงการเป็นความกันในคริสตจักรเป็นเรื่องปกติ ที่คนสองคนขึ้นไป มาอยู่ร่วมกันนะครับจะมีความเห็นแตกต่างกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกตินะครับในครอบครัว ในคริสตจักรนะครับดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือนะครับในข้อ5วันอาทิตย์พูดถึงว่าสติปัญญา ในการชำระความเปาโล กล่าวว่าในพวกท่าน มีใครไหม ในครอบครัวท่านมีใครไหมที่มีสติปัญญาในการชำระความไม่ได้หมายถึงมอบไว้กับพระเยซู ส่วนที่เรามอบให้กับพระเยซูเรามอบอยู่แล้ว อีกส่วนหนึ่งก็คือมีสติปัญญาในการชำระความนะครับในข้อ2พูดถึง ปัญญาหรือสมรรถภาพ ในการพิพากษานะครับในคริสตจักรนั้นให้พี่น้องทราบว่า นะครับสิ่งที่อยู่ในหัวใจของพระบิดาของเรานอกจากความรอด ที่เราได้รับผ่านการเชื่อพระเยซูแล้วก็คือ เป็นพระประสงค์ ของพระเจ้า ที่ต้องการให้เรามีปัญญาเพื่อ เรียนรู้สามารถเรียนรู้ได้ปรับปรุงแก้ไข ไม่มีอะไร 100% ผมพูดกับคนที่เกี่ยวข้องเสมอว่าทุกการรับใช้ ไม่ 100% ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขทุกครั้งนี่คือสิ่งที่ ทำให้เราดีขึ้นนะครับ ทำไมต้องแก้ไขนะครับเกี่ยวข้องกับในข้อ2ว่าตัดสินเรื่องเล็กๆน้อยๆมันจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในคริสตจักรในครอบครัว ซึ่งเราต้องตัดสินเราต้องแจ้งนะครับแก่คริสตจักรว่าพระคำของพระเจ้าสอนอย่างไรนะครับดังนั้นปัญญาเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยพระเจ้าปรารถนาเหมือนพ่อเรา ปรารถนาให้ลูกนะครับมีสติปัญญาช่วยเหลือตัวเองได้ เผื่อแผ่เจือจานคนอื่น แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ไม่ได้หมายถึงว่าอยู่กับพ่อแม่ตลอดเวลา ถามพ่อแม่ตลอดเวลาเขาต้องเติบโต เขาต้องสามารถตัดสินใจได้ นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยนะครับในการที่จะ ให้เรานำปัญญาซึ่งมาจากพระองค์ปรับปรุงแก้ไขตัวเองและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นอาเมนไหมนะครับและที่สำคัญพี่น้องครับเพื่อ ดำเนินชีวิตในแต่ละวันแต่ละวันมันมีโอกาสเข้ามา มันมีสิ่งที่ลูกหลานเรา ที่ตัวเราต้องตัดสินใจ ไม่ได้หมายถึงว่าต้องกลับไปถามพ่อแม่ก่อน นะครับเพื่อดำเนินชีวิตอย่างมีไหวพริบอาเมนไหม เราจะดีใจมากถ้าลูกเรา พระเจ้าก็เช่นกัน นะครับมองลงมาเห็นว่าลูกเราเนี่ยมีไหวพริบฉลาดปราดเปรื่องและซื่อสัตย์ ทำไมต้องซื่อสัตย์เพื่อไม่เอาเปรียบคนอื่น นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญ นะครับและพี่น้องครับรากฐานคือ ความยำเกรงพระเจ้า และให้พี่น้องรู้ว่า ความยำเกรงพระเจ้าเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเอง มันเป็นทางเลือกคำว่าทางเลือกก็คือขึ้นอยู่กับเราว่าเราต้องการเฉพาะความรอดหรือ ต้องการสิ่งอื่นด้วย สุภาษิตกล่าวไว้อย่างชัดเจน ว่าความยำเกรงพระเจ้าเนี่ยเป็นบ่อเกิดของสติปัญญาและพระเจ้าประทานให้แก่ผู้ที่แสวงหาพระองค์เราสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนแต่คนที่แสวงหาพระเจ้าไม่ขาดของดี ใดๆทั้งสิ้น แต่ท่านทั้งหลายเมื่อเชื่อพระเยซูแล้วจงแสวงหาแผ่นดินสวรรค์และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน ผ่านพระคำของพระองค์และพระองค์จะทรงโปรดเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้แก่ท่าน สุภาษิตบทที่1ในวันนี้ก็พูดอย่างชัดเจนนะครับเพื่อให้ท่านทั้งหลายบรรลุปัญญา มีวินัยมีดิสซิพลิน เข้าใจคำ รอบรู้ทำในสิ่งที่ฉลาดทำในสิ่งที่ชอบธรรม เฉลียวฉลาดเพิ่มพูน นะครับเพิ่มพูนช่ำชองนั่นหมายถึงว่า เป็นบ่อเกิดของสิ่งเหล่านี้คือความยำเกรงพระเจ้า ในข้อ30พูดถึงว่าเพราะเขาไม่เลือกความยำเกรง ดังนั้นพี่น้องจะเห็นว่าความยำเกรงเป็นทางเลือกเราต้องเลือกความยำเกรงพระเจ้าอาเมนไหม นะครับเห็นชัดเจนว่ามีปัญญาฝ่ายโลกและปัญญาฝ่ายพระเจ้า ปัญญาฝ่ายโลกคืออะไรเช่นความเห็นแก่ตัว มีทุกคน ตราบใดที่เรายังอยู่ในฝ่ายเนื้อหนังมันมีทุกคน นะครับเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับความอิจฉาริษยาความไม่ซื่อสัตย์อันนี้เรียกปัญญาฝ่ายโลก และสิ่งเหล่านี้เอาเปรียบคนอื่น สิ่งเหล่านี้เห็นแก่ตัว นะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ซื่อสัตย์เป็นเรื่องฝ่ายโลกเป็นเรื่องปกติเพื่อเอาตัวรอด แต่ปัญญาจากพระเจ้าคืออะไรอ่อนโยน จะรู้ได้อย่างไรว่าคนที่มีปัญญาจากพระเจ้าดูว่าเขาอ่อนโยนไหม เขามีความถ่อมใจไหม เขามีความชอบธรรมที่สูงไหมเอาใจใส่ผู้อื่นหรือเปล่า และที่สำคัญก็คือไม่ลำเอียงอาเมนไหม ผลคืออะไรพี่น้องครับดียอดเยี่ยมเหลือเกิน ต้นไม้ต้องมีผล นะครับถ้าไม่มีผล ชาวสวนก็ตัดทิ้งอันนี้เป็นเรื่องปกติ นะครับผลคืออะไร ปรับปรุงแก้ไขชีวิตประจำวัน ดำเนินกับพระเจ้าวันต่อวัน ดีขึ้นทุกวันฉลาดขึ้นทุกวันมีความเข้าใจทุกวันอันนี้เขาเรียกว่าแก้ไข ชีวิตประจำวัน นะครับย้อนกลับมา เมื่อเราดำเนินชีวิตแต่ละวันก่อนนอนหลับ นะครับ ต้องคิดว่าวันนี้เราต้องแก้ไขปรับปรุงอะไรสิ่งใดที่เราพูดออกไปไม่ควรพูดเขาเรียกว่าแก้ไขชีวิตประจำวันผลคืออะไรพี่น้องครับเจริญก้าวหน้าความคิดของพี่น้องจะก้าวหน้า ชีวิตของพี่น้องจะก้าวหน้านี่คือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เกิดขึ้น ในสติปัญญาที่พระเจ้าประทานให้ เพื่อแก้ไข ตัดสินสิ่งต่างๆในตัวเราและคนรอบข้างอาเมนไหม ประการที่สองก็คือพูดถึงการพิพากษา นี่คือเกียรติที่พระเจ้าประทานแก่เรา นะครับเราจะเห็นว่า นะครับในข้อ1ถึงข้อ3เนี่ยมีคำว่าพิพากษาถึง5ครั้ง นี่คือสิ่งที่เราต้องเลือกและสิ่งที่เราต้องรับเกียรติที่พระเจ้าประทานแก่เราอยู่ที่เรา นะครับการพิพากษาสิ่งใด ตัดสินความเรื่องของชีวิตนี้ นะครับชีวิตในครอบครัวชีวิตประจำวัน สิ่งที่เกิดขึ้นในคริสตจักร นะครับพิพากษาโลก และทูตสวรรค์นี่คือเกียรติที่พระองค์ได้ทรงประทานให้แก่เรา นะครับพระเยซูมาครั้งแรกเพื่อ เป็นผู้ช่วยให้รอด จากความบาปและเมื่อพระเยซูมาครั้งที่สองเพื่อพิพากษาโลกอาเมนไหม นะครับ ดังนั้นพี่น้องครับ การปรากฏตัวของเราเนี่ยไม่ว่าพี่น้องจะ จากไปจากร่างกายนี้ หรือถูกเปลี่ยนแปลงกายใหม่ ทุกคน ขอย้ำว่าทุกคนต้องปรากฏตัว ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระคริสต์และพระเยซูจะพิจารณาดูชีวิตว่า สองประการครับพี่น้องเมื่อเราเชื่อพระเยซูแล้วใช้ชีวิตเพื่อพระเจ้า หรือ เพื่อตนเอง ประการที่สอง ปฏิบัติตามพระคำหรือตามโลกียวิสัย นะครับมันง่ายมากในการที่เราจะกระทำตามชาวโลก และไม่ง่ายเลยในการที่เราจะปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้า แต่ง่ายถ้าเราใกล้ชิดพระคำของพระเจ้า และพระเจ้าสำแดงแก่เราว่า ทางของชีวิตก็คือการปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้า และ หลังจากนั้น จะถูกตัดสินว่า จะรับบำเหน็จจากพระเจ้าหรือ รับความอับอายขายหน้า ต่อพระพักตร์ของพระเจ้า นะครับการรับบำเหน็จในข้อ3กล่าวไว้ชัดเจนนะครับพูดถึงว่า พี่น้องทุกท่านที่เนี่ย และผู้เชื่อทุกคน นะครับเราจะพิพากษาร่วม อาเมนไหม นะครับเราจะพิพากษาร่วม คนคนหนึ่ง กว่าจะมาเป็น นะครับผู้พิพากษาได้ต้องเรียนกฎหมาย นะครับต้องสอบ ต้องทำอะไรต่างๆตามหลักของทางกฎหมาย จนได้ นะครับเป็นผู้พิพากษาไม่ง่ายเลย เช่นกัน นะครับคนที่เป็นผู้พิพากษาต้องมีความรู้ เราต้องมีความรู้ จากพระคำของพระเจ้าที่ถูกต้อง เพื่อร่วมพิพากษาอาเมนไหม ไม่มีใครเอาคนไม่มีความรู้มาพิพากษาผิดพิพากษาถูก นะครับดังนั้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่สำคัญ ที่เราจะร่วมปกครอง ในโลกหน้าอาเมนไหม นะครับคุณสมบัติของเราต้องมี นะครับในการที่เราจะพิพากษาทูตสวรรค์ฮีบรูบทที่2ข้อ6กล่าวไว้ชัดเจนว่า นี่คือเกียรติที่พระเจ้าประทานแก่พี่น้องว่ามนุษย์ เป็นผู้ใด มนุษย์ก็เป็นเพียงดินเป็นเนื้อหนัง เป็นผู้ใดเล่าซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงเป็นเกียรติเหลือเกินที่พระเจ้าคิดถึงเรา เป็นเกียรติเหลือเกินที่พระเจ้าเยี่ยมเยียนเราทุกวัน ตรัสกับเราทุกวัน นะครับ นั่นหมายถึงว่ามนุษย์เป็นผู้ใดเล่าซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึง บุตรมนุษย์ เป็นผู้ใดซึ่งพระองค์ ทรงระวังรักษาข้อ7พระองค์ทรงทำให้ท่านต่ำกว่าทูตสวรรค์เพียงชั่วระยะหนึ่ง และพระองค์ ประทานพระสิริพระเกียรติให้แก่ท่านข้อ8ทรงมอบสิ่งทั้งปวง ให้อยู่ใต้เท้าของท่านอาเมนไหม นะครับสดุดี110ในวันนี้ ที่ผมเฝ้าเดี่ยวก็คือ พระเจ้ามอบอำนาจ แก่ราชา1 2 3 4กล่าวว่าท่านจงนั่งข้างขวาเรา จนกว่าเราจะทำให้ศัตรูเป็นแท่นรองเท้าจงครอบครองท่ามกลางศัตรู ถวายตัวของท่านด้วยความเต็มใจ และข้อ4ตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าเจ้าเป็นปุโรหิต ตามอย่างเมลคีเซเดก อาเมนไหม สิ่งที่ได้รับคืออะไร นะครับสิ่งที่ได้รับก็คือ ยำเกรงพระเจ้า รับปัญญาเพื่อเรียนรู้ปรับปรุงแก้ไข เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าพระเยซู เพื่อร่วมปกครองและร่วมพิพากษา สิ่งที่ขาดและแก้ไขคืออะไร รักษาความยำเกรง สิ่งที่สำคัญเวลาที่พระเจ้าทรงเจิมพระเจ้าสามารถเจิมเรา นะครับแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือการรักษาการทรงเจิม รักษาความยำเกรง รับปัญญามากขึ้น เพื่อร่วมปกครอง และร่วมพิพากษา กับพระเยซูขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเม
แม่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้
น
หัวข้อพระปัญญาและการพิพากษาขอบคุณพระเจ้าให้เรายำเกรงพระเจ้าได้รับปัญญาเพื่อเราจะร่วมปกครองกับพระองค์ปฏิบัติ ตามพระคำของพระเจ้าและรับบำเหน็จจากพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าให้พี่น้องกลับไปใคร่ครวญต่อนะคะขอบคุณพระเจ้าเวลานี้จะเรียนเชิญท่านอาจารย์สวัยที่จะมาสรุป พระวจนะคำของพระเจ้าใน 3L และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับสำหรับ ผู้นำนมัสการนะครับและขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์ เชิดชูเกียรตินะครับที่ได้แบ่งปันพระคำของเจ้าเฝ้าเดี่ยววันนี้นะครับในหัวข้อพระปัญญาและการพิพากษา พี่น้องครับ พระวจนะคำของเจ้าตรงนี้ได้บอกเราแล้วว่าพระเจ้าทรงใช้ให้เรานะครับพิพากษาโลกนะครับพี่น้องครับ ดังนั้นเรื่องราวในคริสตจักรทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องอะไร พระเจ้าทรงมอบหมายให้กับเราในการดูแลคริสตจักรเพื่อให้คริสตจักรของเจ้าสงบนะครับแล้วก็ เป็นที่ถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าดังนั้นทุกเรื่องนะครับเราจะไม่ปล่อยให้ เรื่องราวเหล่านี้ได้ผ่านไปยังคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าต้องไปฟ้องร้องกันนะครับขึ้นลงขึ้นศาลดังนั้นให้เราทำหน้าที่ของเราในสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้เราในการพิพากษาเรื่องของโลกนี้ครับเราสงบใจนะครับ พระเจ้าบิดาถวายสาธุการแด่พระองค์ขอบคุณพระองค์ สำหรับการจัดระเบียบชีวิตของเรา ในชีวิตของเราในคริสตจักร เพื่อพระราชกิจของพระองค์เพื่อพระประสงค์ของพระองค์จะสำเร็จ ข้าแต่เจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์และกางไม้กางเขนของพระองค์ ที่ ทรงเป็นคำตอบของทุกปัญหาในคริสตจักร เราขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักร เป็นของพระองค์และพระองค์ทรงเป็น องค์พระประมุข ทรงเป็นศีรษะ แล้วทั้งหลายเป็นอวัยวะในพระกายของพระองค์ ขอขอบคุณพระเจ้าที่อวัยวะเหล่านี้ติดต่อสนิทกับพระองค์ผู้ทรงเป็นศีรษะ และบรรดา ข้อต่อเส้นเอ็นทั้งหลายก็ต่อมายังจากศีรษะมายังอวัยวะ ข้าแต่พระเจ้าและบรรดาอวัยวะเหล่านี้แข็งแรงได้และเติบโตและต่างได้รับพระพรอย่างมากมายโดยผ่านพระเยซูผู้ทรงเป็นศีรษะ แล้วขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เราจะ เข้าไปร่วมกันในการอธิษฐาน นมัสการพระองค์ในคริสตจักรร่วมกับพี่น้องผู้ทรงเป็นอวัยวะในพระกายของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าขออวยพรและขอพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์อย่างมากมายในชีวิตของเราเพราะว่าเรามีชีวิตที่อัศจรรย์พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าและขอบคุณพระองค์และพระปัญญาของพระองค์นั้นอยู่กับเราและพระองค์ทรงมอบหมายให้เราได้ปฏิบัติหน้าที่ของพระองค์ ขอพระสิริของพระเจ้าอยู่กับเราขอฤทธิเดชฤทธิอำนาจของพระองค์อยู่กับเราและขอพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์อยู่ท่ามกลางพี่น้องเราทั้งหลายทุกคนเราขอบคุณพระองค์ที่เราจะพ้นจากเหตุการณ์ร้ายทั้งสิ้นในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรครับ
ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอวยพร